สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันกับการรีวิวสินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวนำเสนอนะครับ หินเจียนะครับแบตเตอรี่นะครับ ของยี่ห้อ Stanox นะครับตัวนี้นะ ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ อันนี้เป็นแบตนะครับนี่เป็นก้อนแบตมี2ก้อนนะครับ ขนาด88โวลต์นะฮะพี่น้องนะ ใส่อย่างนี้นะครับเลยนะฮะ ตัวนี้แรงวัตต์เยอะมากนะครับ ถ้าตีเป็นวัตต์ก็ประมาณ750วัตต์นะครับตัวนี้แรงมากเลยนะครับ ไปทำที่ไร่ที่นาได้นะครับไปทำเถียงนานะครับไปที่พกพาที่มันไม่มีไฟฟ้านะครับได้สบายเลยนะครับผมตัวนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับผม นะครับปกติก็ขายอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ผมจัดโปรนะครับเหลือเพียง 3,990 บาทนะครับค่าส่ง200 บาทเท่านั้นนะครับผม 3,990 บาทนะครับค่าส่ง200 บาทนะครับเพราะว่ามันหนักนะครับแบตเตอรี่นะฮะ ดูนะฮะ เครื่องแรงมากเดี๋ยวจะไปสาธิตวิธีการให้ดูนะครับว่ามันตัดอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวผมจะตัดเหล็กนะนี่ ตัดเหล็กให้ดูนะครับนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะฮะตัดอีกท่อนหนึ่ง ตัดโชว์เฉยมา นี่นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายจากการใช้จริงนะครับผมนะฮะ ก็ Stanox นะครับผมอย่าลืมนะครับมีจำหน่ายที่ร้านเหรียญทองโฮมพัดเรานะครับผม นะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับผมสินค้า Stanox นะครับผมนะ หินเจียนะครับ หินเจียแบตเตอรี่นะครับผมนะพกพาสะดวกนะครับ ทำงานที่ไหนก็ได้นะครับที่ไม่มีไฟฟ้านะครับผมนะ ทำนาทำสวนทำไร่นะครับไปทำเถียงนานะ ไปตัดเหล็กที่เถียงนาก็ได้นะครับไปตัดเลื่อยก็ได้ราคานะครับตอนนี้ราคา 3,990 บาทนะครับค่าขนส่ง200 บาทนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากพี่ๆ FC ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
คิดฮอดก่อสร้างต้องเหรียญทองโฮมพัด หินปูนทรายก็เหรียญทองโฮมพัด ครบถูกดีต้อง